เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ผมนำมาปลูกเสริมเพิ่มเติมเมื่อช่วงหน้าฝน เมื่อเร็วๆนี้เองครับประมาณสองเดือนที่ผ่านมา เกือบตายครับต้นนี้เนี่ย เนื่องจากว่า น้ำมัน มากนะครับ ฝนตกชุก ช่วงหนึ่งแล้วก็ที่ดินบริเวณนี้เนี่ยเป็นดินเหนียวผสมกรวดนะครับ น้ำมันก็เลยขังครับ รากเน่า เกือบตายครับ ยอดเนี่ยเฉาไปเลยครับเพื่อนๆแต่ตอนนี้ก็ แตก ยอดใหม่ขึ้นมาแล้วครับ ก็น่าจะติดครับคงไม่ตายแน่นอนครับเพราะว่าสภาพ ใบและก็ยอดที่แตกออกมาเนี่ย สดชื่นทีเดียวครับ ผมวางถังน้ำไว้นะครับใส่น้ำจนเต็มเลยครับถังสีแล้วก็ใช้ผ้าขนหนู นี่ครับผ้าขนหนู ล่อน้ำเพื่อเลี้ยงโคนต้นทุเรียน เพราะว่า เราบางทีเราไม่ไม่ได้เข้ามาในสวนนะครับ มัน อากาศมันร้อนบ้าง ดินแห้งบ้างรอบๆโคนแต่ถ้าเรามีระบบน้ำไว้รองรับแบบนี้นะครับ น้ำจะไหล จากในถังนะครับลงมาตาม ผ้าขนหนู ลงหล่อเลี้ยงโคนต้นทุเรียน ถึงจะแห้งแล้งยังไงนะครับ ทุเรียนก็ยังได้รับน้ำยังได้รับความชุ่มชื้นอยู่ ก็ช่วยทำให้มันรักษาชีวิตมันต่อไปได้นะครับไม่ตาย วันไหนเราได้เข้ามารดน้ำ อย่างวันนี้นะครับ รดให้มันเต็มที่ไปเลยครับเพื่อนๆ <laughs> เอาให้มันชุ่มเลยครับ เพราะว่าสภาพที่ดิน และก็อากาศในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเรารดชุ่มขนาดไหนก็ไม่ส่งผลเสีย กับทางทุเรียนนะครับ เพราะน้ำเนี่ยมัน ระเหยไปเร็ว ต้นก่อนหน้านี้นะครับผมให้เพื่อนๆดูฟางข้าวที่ผมคลุมโคนต้นทุเรียนนะครับ ว่าเป็นฟางข้าวที่ เปื่อยย่อยสลายเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นฟางข้าวข้ามปีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆวาง ไว้กลางฝนกลางแดด ฟางข้าวเนี่ยมันจะเปื่อยย่อยสลาย เราก็นำฟางข้าวพวกนั้นแหละครับมาคลุมมาคลุมโคนต้นทุเรียน ต้นนี้ก็เหมือนกันครับก็มาคลุมโคนต้นทุเรียน ใช้ฟางข้าวที่ เปื่อย เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าพูดตรงๆก็คือผ่านการหมักเรียบร้อยแล้วนะครับจึงมาคลุมโคนต้นทุเรียน เพื่อนๆอย่าไปนำฟางใหม่ๆนะครับมาคลุมโคนไม่เหมาะครับผมเคยทดลองทำแล้ว ยิ่งคลุมหนาเท่าไหร่นะครับโคนต้นทุเรียนเนี่ยยิ่งร้อนอบอ้าวเลยครับเพื่อนๆผ่านทำให้รากมันตายได้ครับ เอาฟางใหม่ๆมาคลุมเนี่ย มันเพิ่มอุณหภูมิครับเพื่อนๆยิ่งทำให้โคนต้นทุเรียนนี่ร้อนจัดเพื่อนๆลองทำดูครับไม่เชื่อผมนี่ลองดูเลย เอาฟางใหม่ๆนะครับ เออเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆนั่นละ หอบมาเลยครับมาคลุมโคนต้นทุเรียนคลุมหนาๆเนี่ยแล้วเพื่อนๆลองเอามือเข้าไปซุกไว้ หรือทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วเพื่อนๆลองเอามือมาซุกไว้ ใน ไอ้กองฟางข้าวนะครับโอ้โห ร้อนมากเลยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับว่า ดีที่สุดนี่เพื่อนๆใช้ฟางเก่านะครับมาคลุมโคน จะได้ผลดีทีเดียวครับ <laughs> นี่คือต้นที่เกือบตายครับแล้วก็ฟื้นคืนชีวิตมาใหม่ครับเพื่อนๆ อืม <laughs> อ่าเจริญเจริญนะลูก <laughs> เพื่อนๆครับนี่เป็นทุเรียนอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมพยายามบำรุงดูแลรักษามันนะครับ จะตายก็ไม่ตาย จะรอด เออก็ยังรอดอยู่ <laughs> ปลูกได้ปีกว่าแล้วครับ แม้แต่ใบมันน้อยมากเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าที่ดินที่ผมปลูกทุเรียนตรงนี้เนี่ยเป็นที่ ดินเหนียวผสมกรวดครับ <laughs> อุ้ย โตยากโตเย็นทีเดียวครับทุเรียนเนี่ย ต้นนี้เนี่ยปลูกมาได้หนึ่งปีหกเดือนพร้อมๆกับต้นอื่นๆนะครับ ถึงหน้าแล้งเนี่ยรดน้ำยังไงเนี่ย จะให้น้ำมันซึมลงใต้ผิวดินสักหนึ่งฝ่ามือเนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญเลยครับเพื่อนๆ ตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็ แน่นอนครับ ถังน้ำใส่น้ำจนเต็ม มีผ้าขนหนูล่อน้ำลงรดโคนต้นทุเรียน อันนี้เป็นหลักการดั้งเดิมของผมอยู่แล้วนะครับ ถึงช่วงหน้าแล้งเนี่ย ให้น้ำทุเรียนเนี่ย เนื่องจากผมไม่มีระบบสปริงเกอร์นะครับ แต่ผมใช้สายยาง ฉีดครับ เออ ก็ฉีดจนชุ่มเลยครับเพื่อนๆ แต่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ในคลิปก่อนๆเนี่ย ต่อให้รดชุ่มขนาดไหนนะครับ น้ำ จะซึมลงใต้ผิวดินเนี่ย โอ้ ต้องรดกันเป็นชั่วโมงครับเพื่อนๆ ให้ได้สักหนึ่งฝ่ามือเนี่ย โอ้โห มันซึมลงไปยากมากเลยครับ เพราะมันเป็นดินเหนียวครับเพื่อนๆ เออ ได้แต่รดตรงโคนมันนะครับ เอาให้ชุ่ม แล้วผมก็คลุมโคนด้วย ฟางข้าว ข้ามปี ผมเรียกว่าฟางข้าวข้ามปีก็แล้วกันครับเพื่อนๆ ซึ่งมันเย็นแล้วครับ เราคลุมไปหนาเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่ทำให้โคนต้นมันร้อนนะครับ เพราะมันข้ามปีแล้ว อืม นำไปใช้นะครับ วิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆ จะทำให้โคนต้นทุเรียนเนี่ย มันไม่ร้อน อืม มันเย็นครับ ใช้ฟางข้าวที่ พูดง่ายๆว่าย่อยสลายแล้วนะครับ ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเพื่อนๆ คือ ที่ผมเจาะรูไว้ตรงโคนต้นทุเรียนนะครับ นี่ที่ฝังด้วยท่อ พี วี ซี ไว้นะครับ ท่อที่หนึ่ง ท่อที่สอง ถึงหน้าร้อนเนี่ย แดดจัดๆนะครับ เช้าขึ้นมาเนี่ย เอาน้ำครับ นี่ครับ ยัดลงไปในท่อเลยครับ นี่ โอ้ยมันซึมลงเร็วมากเลยครับเพื่อนๆเห็นไหม ใส่มันไปครับ ใส่มันไป ผมฝังท่อ พี วี ซี ไว้ในระดับความลึกประมาณหนึ่งฟุตเศษๆนะครับ คืออาจจะห้าสิบเซนแล้วแต่ แล้วแต่ชอบครับ <laughs> แต่ประมาณนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วช่วงที่เรามารดน้ำนะครับ เราก็กรอกน้ำลงไปครับ อืม น้ำที่กรอกลงไปเนี่ย มันก็จะซึม ลงไปในระดับใต้ผิวดินที่ลึกลงไปประมาณหนึ่งฟุตครับ นั่นหมายถึงว่ารากทุเรียน จะได้สัมผัสน้ำ สัมผัสความชุ่มชื้น ในระดับลึกลงไป ได้ดีครับ ทำให้ทุเรียนไม่ตายครับ อยู่รอดเจริญเติบโตมาได้เรื่อยๆ ถึงแม้ต้นนี้จะไม่ค่อยสวยไม่ค่อยงาม แต่วัตถุประสงค์หลักของเราเนี่ย เพื่อให้ทุเรียนรอดตายครับ ก็เลี้ยงไว้อย่างนี้เลยครับ พอระบบราก ระบบลำต้นมันเจริญเติบโตแข็งแรงพอสมควรเนี่ย ในอนาคต กิ่งก้านใบมันก็จะ แตกออกมาเองครับ เอาให้รอดก่อนครับ หลักการสำคัญของการ ดูแลรักษาทุเรียนนะครับ นี่ รดไปไส้ชุ่มเลยครับ เพราะว่าโน่นละ อีกสามวันสี่วันครับเพื่อนๆ ถึงจะมารดอีกครั้งหนึ่ง ให้ฟางมัน อมน้ำ แล้วค่อยๆหล่อเลี้ยงทุเรียนไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ฟางข้ามปีนะครับเพื่อนๆ ฟางที่มัน ถูกย่อยสลายไปแล้วนะครับ บางคนเอาฟางใหม่ๆมาคลุม โอ้ยทำไมทุเรียนมันเฉา รดน้ำเท่าไหร่ก็ยิ่งเฉา โอ้ย มันร้อนครับเพื่อนๆ ใต้โคนทุเรียนมันร้อน <laughs> ฟางใหม่ๆนั่น <laughs> เออฟางเก่านะครับ กรอกน้ำลงไปแบบนี้ครับ นี่นี่นี่กรอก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 ลงไป เออ กรอกลงไปแป๊บหนึ่งมันมันก็เต็มครับ นะแต่แต่เราต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ รอให้มันซึมลงข้างล่าง รอซึมแล้วเราก็กรอกใหม่ครับ อืม สักสามสี่รอบนึง อ่าแล้วมากรอกด้านนี้ด้วยครับ นี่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 กรอกไปเลยแล้วครับ นี่ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออ นั่น กรอกลงไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันลดลงเร็วมากเลยครับ แสดงว่าด้านล่างมันซึมลงไปนะครับ ด้านล่างมันซึมลงไป ดูดน้ำ เราก็กรอกลงไปอีกครับ นี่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 อ่า จนเต็ม นั่นนั่นลงไปอีกแล้ว เออ แสดงน้ำด้านล่างมันแห้งครับ มันไม่มีเลย อ่าก็กรอกลงไปอีกครับ นี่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 อืมจนเต็ม โอ้ยดูมันลงไป <laughs> แสดงว่าด้านล่างมัน แห้งครับ อืม ก็กรอกลงไป โอ้ ใบก็แตกมาสวยทีเดียวครับ ด้านล่าง แตกตรงโคนครับ <laughs> เออ เอากรอกอีก นี่ครับ กรอกอีกครับ กรอกอีก กรอกอีก นี่อย่างซี่ เออ อ่ารอสักแป๊บหนึ่งมันลดลงไปก็กรอกอีก เอามากรอกด้านนี้บ้างนะ กรอกลงไป นี่ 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 กรอก กรอก กรอกปุ๊บลดทันทีเลยครับ เห็นไหมเพื่อนๆ ก็กรอกอีก อืม เออ อ่า อันนี้เอาลดลงแล้วเหรออ่ะกรอกอีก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 อืมอ่าอ่าทำอยู่แบบนี้ยังสามสี่รอบนะครับเพื่อนๆด้านล่างระดับลึก ของโคนต้นทุเรียน ก็จะชุ่มชื้น อ่าไปด้วยน้ำในหน้าแล้ง ทุเรียนก็จะไม่ตายครับเพื่อนๆอืมโอ้ <laughs> แม่ สาธิตให้เพื่อนๆได้เห็นกันชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคง เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่จะนำไปใช้ในการดูแลรักษาทุเรียนนะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นทุเรียน อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ วิธีการปลูกและก็การดูแลรักษานะครับใช้วิธีแบบเดียวกับต้นอื่นๆที่ผมกล่าวมาแล้วนะครับ ก็กำลังเจริญเติบโต สวยงามทีเดียวครับ ความสูงก็ประมาณหน้าอกผมนะครับ ปลูกได้หนึ่งปีกับหกเดือนครับ ก็มีถังน้ำนะครับ อืม ฝังท่อเหมือนเดิม วันนี้มาให้น้ำมันครับ <laughs> ไม่มีระบบสปริงเกอร์ <laughs> เอาระบบสปริงฉีดไป ฉีดด้วยมือครับ <laughs> เออก็ฉีดไปนะครับรดจนชุ่มแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เดือนธันวาคมนะครับ ชุ่มได้เท่าไหร่ยิ่งดีครับเพื่อนๆไม่ต้องกลัวโรครากมันจะเน่าจะเปื่อย เออรดไปเลยหน้าแล้งเนี่ย ขนาดรดเยอะๆนะครับ ในสวนผมเนี่ย น้ำมันยังซึมลงไม่มากเลยครับต้องรดเป็นอุ้ยสิบนาที ยี่สิบนาทีถึงจะลง ผ่านชั้น กรวดผสมดินเหนียวไปได้นะครับ แต่ผมไม่กังวลนะครับว่ามันจะลงมากลงน้อย เพราะว่าผม สร้างรูไว้ครับรูอ่าเสียบน้ำปล่อยลงไปในรูเลย นี่ครับ เออ ลงไปถึงระดับชั้นดินด้านล่างประมาณหนึ่งฟุตเลยครับ <laughs> ผมไม่รอให้ น้ำจากชั้นบนที่เรารดตามปกติมันซึมลงไปนะครับ ผมใช้วิธีกรอกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆนี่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 กรอกแหม เห็นไหมครับกรอกลงไปปุ๊บนี่อุ้ยน้ำมันซึมลงเร็วมากเลยครับ เพราะว่าด้านล่างมัน แห้งนั่นเองครับ <laughs> กรอกลงไปอีกครับนี่ รอมันลดลงไป วิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆครับ ปลูกกี่ต้นกี่ต้นก็ติดครับ <laughs> เพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลมันเลยครับว่ามันจะตาย ปลูกแบบวิธีผมเนี่ย รอดแน่นอนครับ ก็ผมพิสูจน์ให้เห็นอยู่กับตาไงครับ ลองนำไปใช้นะครับ วันนี้ ให้เพื่อนๆดูก็ เป็นความคืบหน้าของทุเรียนที่ปลูกในสวนสบายๆของผมเองครับ ก็หวังว่ามันคงจะไม่ตายแล้วครับ ถ้าโตขนาดนี้ แล้วก็ดูแลมันในระบบแบบนี้นะครับ ชอบคลิปนี้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับสวนสบายๆด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิป อื่นๆมาให้เพื่อนๆได้ รับชมกันครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เอ้ยกรอกอีกกรอกอีก นี่เห็นไหมครับมันลดลงไป <laughs> สวัสดีครับ